Grace Apinpitcha
สวัสดีค่ะน้องเกด
สวัสดีค่ะ
หนูอยู่กับใครอะ
อยู่กับน้องไอรีนค่ะ
โอ้ยสวัสดีครับน้องไอรีน
อือจีจ้าจ้า
น้องไอรีน วันนี้ตื่นมาอารมณ์ดีนะ
อ๋อคางเจ๊
อารมณ์ดี ฮะเจเจนายเจเลี้ยงน้องสิ ฮะ
เหรอเลี้ยงเหรอ
คุยกับน้องคุยกับน้อง
ใช่ คุยกับน้องสิ
เจ๊ไงขวดนมน่ะขวดนม
ฮะอ๋อเอาสวยแล้วร้องไห้แล้วเจเร็วๆแก้สถานการณ์เร็วๆ
ขวดนมขวดนม
เออทำยังไงอะ
ขวดนม
เอาของเล่นเอาของเล่นให้มองอุ้ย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 ป้อนนม เอาหิวนมเหรอท่านี้โอ้โอ้ระวังระวัง
ไอรีนหันมาหน่อย
เอา
ไม่เห็นปาก
เอา
หันมาหน่อย
หันมาหน่อย
เออเก่งมาก
ไม่ได้อยากกินนมเอา
น้ำน้ำ
สวยแล้ว เอาทำไง
น้ำน้ำน้ำ
ขวด
ผม
ผม <laughs> ดึงผมเจ็บ
ไอรีนชอบขโมยผมหนูอ่ะ
จับขวดนมดีๆระวังร่วง
เอาสวยแล้วงานนี้จากอารมณ์ดีๆอะ <laughs> ยังไงอะ เอา
โอ
ยัง้ไง
ว่าไง
แม่แอนเลีย
ว่าไงว่าไงว่าไงฮะ
เกิดอะไรขึ้นอ๋อแค่อยากจะให้อุ้มเฉย
อืมไม่เอา
ใช่
ๆฮะ
ไปเที่ยวไหม
ชอบให้
อะไร
ไม่เอา
ไปเที่ยวกันไปเที่ยวกันเนาะไปเที่ยวกัน
ไม่ใช่
เนาะไปเที่ยวก่อน
ไม่ใช่จะไปไหน
ไม่ร้องนะต้องพูดกันก่อนอืมเอาเหรอ
ฮะ ให้เจเล่นกับเจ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 ว่าไงเจมาเร็ว เจ
เอาไหม
ช่วยชวนนอนเล่นเร็วฮะ
เงียบแล้วเงียบแล้วนิ่งเลย
เล่นของเล่นน้องแทนโอ้ยไม่ได้เรื่องเลยยังไงเมื่อกี้ยังเล่นกันอยู่เลยนะ
เจ็กเสียงดัง
เมื่อกี้ยังเล่นกันอยู่เลยนะเมื่อกี้ยังซีกันอยู่เลยนะทำงี้ได้ไง หืม
น้องขนมก่อน
ฮะ
อืม
เอา
เออ
อุ้มพาดบ่าอุ้มพาดบ่าแอนอุ้มพาดบ่า
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะหนูทำไมอ่ะ
เขาต้องการให้อุ้ม
พาดบ่า
เออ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 
ไหนไหนไหน เป็นไง เขาจะเอาแม่เขาหรือเปล่า
อืม เออเมื่อกี้เนี่ย
เอาม่าหรือเปล่า ไม่เกี่ยว
เออทำไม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 
ฮะ ไหนคุยกันก่อนอย่าเพิ
ทำไม่ทำไม
งร้องไห้ได้ไหม
คุยกันก่อนเงียบแบบไอรีนค่ะไอรีนเป็นไร
แอมเพิร์ดก็เปลี่ยน
ไอรีนเป็นไรเออแลบลิ้นแลบลิ้นทำไมอ่ะ
เออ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 ดูมือถือดูมือถืออ่ะ
เออเออ เออทำไม
มองกล้อง
อ่า
อ่ะฮะ
เร็วมองกล้อง
อ่าดูมือถือเอา
เอะเอะอะมาลองกินนมลองกินนมดู
อ่ะ
มัมมัม
มาลองกินนมดูดิ
มัมมัมดิ
โอ้ ยังไง
เออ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 
มัมมัมลูก
ไม่เอา
กินน้ำกินน้ำ
เออ
เอาของเล่นมาเมื่อกี้อยากเล่นของเล่นอยู่หรือเปล่า
ช่วยก่อนช่วย
อ้าว โอ้ตายละ งานใหญ่แล้ว ทั้งหมดอาซิมทำใช่ไหมตีอาซิม
น้ำเห็นไหม
ตีอาซิ ม ตีอาซิม
นะ
ฮะ อยู่น้ำอ๋ออยู่น้ำ
อืมอืม
อยู่น้ำก็บอกดีซีดิทำไมต้องร้องไห้ไม่ใช่อีก
อย่าดุนะ
ว่า
ไม่ใช่
เออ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 
ไหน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 
เออดูดูให้ป๊าป๊าอุ้มให้ป๊า
ต้อง
หมดปัญญาแล้ว
ป๊าอุ้ม
ให้ป๊าป๊าอุ้มป๊าป๊าอุ้ม
ทำไมทำไม
สงสัยคิดถึงป๊าป๊าเปล่า
ทำไมลูกทำไม
เออนี่ไงคิดถึงป๊าป๊าจริงด้วย
ทำไมลูก
ขึ้นไปทั้งคืน
ทำไมลูก
ฮะคิดถึงป๊าป๊ายังไง
ทำไมทำไมทำไม
ฮะใช่ป่ะเออจริงด้วยดูดิโอ
ก็เมื่อกี้เล่น้กับป๊าป๊าอยู่ดีๆ
ยเลือกคนน่ะ ฮะเลือกคนน่ะ
ป๊าป๊าทิ้งไป
สวยเลือกได้อ่ะ
ไอ้ส่วนเยอะ
เออเนี่ยเอาป๊าป๊าไม่เอา
ป้า
จ๊ะเอ๋
เออ
จ๊ะเอ๋ อุ้ยตกใจเอา
อาจารย์
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
อาจารย์เจ้า เจ้า
<laughs>
เรื่อง
อาจารย์ อาจารย์
พอเล่นกับน้องไม่ work หนีกันมาเล่นข้างในทำอะไรกัน นี่อะไรกะเกต
สลาม
สลามอะไรมันเป็นแบบนี้
สลามโฟมข้างล่างมันเนื้อดีๆ
ฮะ เนื้อดีเหรออันนี้ถือว่าดีไหม
ดี
ดีมากเลยเหรออย่างเงี้ยนะอย่างนี้ถือว่าดีเหรอ
ใช่
หน้าตาน่าเกลียดมากเลยอ่ะ
มันแต่ละเกียรติแต่มันดี
บีบได้ด้วยเหรอ ในยืดให้ดูหน่อยได้ไหม อันนี้ทำเอาของอาแปะมาใช้กี่กระป๋อง ยิ้มยอมรับมาซะดีๆ <laughs> มันเป็นส่วนผสมหลักเลยเหรอไอ อะไรนะโฟมโกนหนวดเนี่ยนะ
มันทำของมันดี
เหรอ มีหน้าของอาแปะหมดแล้วหมดอีกเนี่ย <laughs> อันนี้ของกายกายมานี่กายอะไรของกายนี่อะไร
เดี๋ยว
ฮะ
จะไปเอาส่วนประกอบ
ส่วนประกอบ
เดี๋ยวรอให้เขาเอาของมาให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเขาก็อธิบาย
อ๋อ
ออกไป ละคน
แม็กกี้
แม็กกี้ไม่อยู่
กิกี้
แม็กกี้ไม่อยู่
กีกากิโก้
กี่โกไม่อยู่
ไม่อยู่แม็กกี้ไม่อยู่มาแม็กกี้ไม่อยู่เหรอ
หนูไปเอาแม็กกี้มา
นี่ไงมาแล้วมาแล้วกิกากิโก
กี้ กี้โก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 กี้กี้
้ แม็กกี้ แม็กกี้มาแล้วแม็กกี้
ตอนนี้นะคะเป็นไก่ต้ม
ทำไมเป็นไก่ต้มเลยอ่ะ
ตอนแรกดีตอนแรก
ฮะ ทำไมเป็นไก่ต้มเลยล่ะกีกา
แย่กว่านี้
กีกา
แล้วทำไมถึง
ทำไมเป็นอย่างนี้
รัด
ฮะ
โดนรัดไฟมาไม่รู้กี่
ฮะ สลาม มันสนุกตรงไหนสลามไหนบอกหน่อยดิ
ไม่รู้เหมือนกัน
ฮะ สนุกไหม
ไม่สนุก กี้อย่าเพิ่งเรียกเขาสิ ไม่สนุก
ทำไมใครไปตัดขนมันอย่างนั้นนะ
อาม่าไง
ฮะ
อาม่า
โอ้ยตายหมดความมั่นใจ
อาม่าบอกว่า ไปร้าน มันน่ารักก็จริงแต่ว่ามัน
มันแพง
แพง อาม่าก็เลยบอกว่า
<laughs> ตัดเองแล้วเลย
เอาไอ้ที่ไถแบบไถหัวเกรียนอะเอามาตัดขนหมา
จริงๆเวลาต้องกายต้องตัดผมอ่ะป้าว่าก็อย่างนี้ก็ดีได้ไม่เปลืองไม่ต้องไปร้านนะมาม่านะ
หายไปเลย
ถ่ายแบบไปแม็กกี้ดีไหม
แต่หนูไม่ใช่ไก่ต้มนะ
<laughs> กายเล่นอะไรกาย
ตัวต่อ
ตัวต่อ ต่อเป็นอะไรอยู่
ไม่รู้
ฮะ วุ่นวายไปหมดเลย
ต่อ
แล้วมันมีความสุขยังไงในการแค่เนี่ย ยืดสลามอย่างเงี้ย ฮะ สนุกมากเหรอ
มันบีบได้นะ
หนูมีกี่อันแล้วมาโชว์ให้หมดสมบัติสลามหนู
ตอนนี้หนูอะเวลาทำใช่ไหมแล้วแบบมันตอนนี้
10 กว่าอัน
มันพังหมดแล้วเหรอ
น้ำยาไอ้กีซลีนบอแหลงหมดใช่ไหมหนูก็เลยแบบพอไม่เป็นก็เอามาผสมกับก้อนนั้นก้อนนี้มันเป็นก้อนที่ผสม
ก้อนรวมใหญ่สุดเลย
มันยังมีก้อนนี้อีกนะแบบมัน
ไปเอามา ดูหน้าตาหมาม้า
คือมันใส่อันนี้ไม่หมดอะ
หน้าตาหมาม้านี่เอือมละอากับสลามเนี่ยเอือมละอา
มาเกียรติล็อก
<laughs> เต็มบ้านอาม่าไปหมดนะ ฮะ
เปิดจะดึงออก
กายของเล่นตรงนี้ไม่พออีกเหรอต้องขนไดโนเสาร์มาทั้งฝูงเลยเหรอ
ใช่
ฮะ
อันนี้ผสมสีฟ้าไปเพราะคราวที่แล้วอะ
อะไรอีก เฮ้ยนี่มันตกจากสีเสื้อตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
ดูดิสีเหมือนกันเลยอะ ฮะสีเสื้อ ยังไงอะอ๋อรู้แล้วตอนแรกมันเป็นเสื้อขาวใช่ไหมแล้วมันเล่นสลามแล้วมันสีตกลงไป
ไม่ใช่
ไม่ใช่
คือตอนแรกมันก็เป็นสีนี้นี่แหละแล้วก็แบบ เอาก้อนสีฟ้ามาผสมไง
อืม
แล้วตอนนี้มันก็โฟมลอยขึ้นมาหมด
นี่ตกลงแล้วมีสองกระปุกใหญ่
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่ก็เล่นเท่านี้ก็เพียงพอแล้ว
แล้วมันสนุกตรงไหนเนี่ยใครเข้าใจบ้างน้องเกดอะชอบเล่นสลามอย่างเงี้ยหน้าตาก็ทุเรศทุเรศฮะ หมายถึงหน้าตาคนทำอะนะ <laughs> ไม่รู้สนุกตรงไหนนะ นี่ก็เป็นความวุ่นวายที่บ้านของอาม่าค่ะอ่ะทุกคน bye bye ดีกว่า bye bye แม็กกี้ไปไหนแล้วแม็กกี้ bye bye
เจ๊
อ้าวกี้หาย
เฮ้ยยี่ไปแล้ว
กี้ไปอ๋อกี้ไปแล้วอ่ะ bye bye